ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่จังหวัดเชียงราย กอรมนเชียงรายหารือ 8 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมซ้ำซากให้กับพี่น้องประชาชน วันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ที่ห้องประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ศาลากลางจังหวัดเชียงราย พันเอกกิตติพล ภัยหิรัน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ได้จัดประชุมหารือภัยแล้งน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยมีหน่วยงาน 8 หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยมณฑลทหารบกที่ 37 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงราย กลุ่มงานฝ่ายปกครองจังหวัด ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เขต 15 จังหวัดเชียงราย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย กรมชลประทาน หน่วยทหารพัฒนาเคลื่อนที่ 35 สำนักงานภาค 3 สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคที่ 1 เชียงราย ทั้งนี้เพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นและนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงราย ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและภัยแล้ง ปัจจุบันประเทศไทยและจังหวัดเชียงรายเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากในบางพื้นที่ ดังนั้นจึงมีการเตรียมความพร้อมในการบริหารแก้ไขปัญหาดังกล่าว และต้องมีการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเก็บกักตุนไว้ให้กับพี่น้องประชาชน และเกษตรกรได้ใช้ช่วงฤดูแล้ง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในปี 2564 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับมาตรการรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง พร้อมนำบทเรียนจากการปฏิบัติงานปัญหาอุปสรรคจากปีที่ผ่านมามาประกอบการวางแผนบูรณาการและแก้ไขปัญหาร่วมกันทุกหน่วยงาน
เกิดขึ้นแก่ประชาชนนะครับประกอบไปด้วย ต่อไปครับเกิดทุกปีโดยมีเนื้อหาว่าประเทศไทยประสบปัญหาเรื่องน้ำของทุกปีซ้ำซากทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วม ไม่มีเพียงพอสำหรับใช้บริโภคใช้สอยและทำการเกษตรทั้งที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรมและทุกปีที่เกิดน้ำท่วมหนักซ้ำซาก ที่ควรสามารถนะครับป้องกันได้สไลด์ต่อไปครับ มาตรการที่เกิดขึ้นคาดว่าเป็นการชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและฝนน้อยก็คือ เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากแล้วก็ น้ำแล้งนะครับซ้ำซากนั่นเองนะครับ 1,457 ครัวเรือนนะครับนี่ก็เป็นโครงการที่ทางท่านพลเอกประวิตรนะครับต่อไปครับด้วยแหล่งเก็บกักน้ำนะครับก่อนหมดฝนจัดหาแหล่งน้ำนะครับสำรองน้ำดิบปฏิบัติการเติมน้ำในพื้นที่เกษตรและที่เสี่ยงนะครับขาดแคลนน้ำกำหนดจัดสรรน้ำฤดูแล้งให้เกิดผลประโยชน์ต่อ
การนะครับ ทีนี้ก็ถือว่า ในส่วนพื้นที่ชายแดนนะพื้นที่ชายแดนของเราที่ฝ่ายเลขาได้ชี้แจงไปก็ค่อนข้างครอบคลุมชัดเจนทั้งหมดพื้นที่ชายแดนจะมีหน่วยฐานม้า นะครับฐานพราน นรขอยู่ มี
นะครับปี 2564 ในปี 2564 ทาง รัฐบาลนะครับได้อนุมัตินะครับอยู่ 2 โครงการนะครับอยู่ 2 โครงการก็คือโครงการขุดลอกตะกอนดินเวียงหนองลมของกรมชลประทานนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งโครงการขุดลอกแหล่งน้ำ นะครับหนองมโนราของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
แทบไม่ได้ดูแลเลย นะครับ แล้วถึงเวลามาปุ๊บนะ คือไม่มีน้ำใช้แล้งถึงขนาดที่ว่าต้องสูบน้ำจากบ่อน้ำซึ่งเป็นโคลน ฝนตกนะ เอาไปใช้ก่อนพอทหารไปช่วยเอาน้ำประปามาสะอาดมาไม่มีที่ลง
จากส่วนกลางในแต่ละระดับมาอยู่แล้วนะครับ
กนชนะครับพิจารณาต่อไปนะครับนี่เป็นโครงการตัวอย่างที่เกิดขึ้น